ครับ
สวัสดีครับผมนาคีศิรักษ์มวยไทยครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
กัดร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองนะ ใน
ครับ
มวยรอบ มวยรอบอะไร
ไม่รอบมาบิน
อ่าหมาบินนะ ก็เป็นรอบตัดเชือกแล้ว
ครับ
เห็นคู่ชิงเราหรือยังถ้าชนะเนี่ย
เย็นแล้วครับ
เห็นแล้วมันฮึกเหิมไหม
ไม่เคยมา
เออ นะ วันนี้ชกพิกัดร้อย
ร้อยยี่สิบสอง
มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
สอบครั้งแรกพอดีครับ
พอดีเลย
ร้อยยี่สิบสอง
สบายสบาย เป็นไงบ้างครับการเก็บตัวอยู่ที่
ที่อุดรครับ
อ่าครูปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างที่ศรีรักษ์มวยไทย
ก็ มีพี่ยอดพิยาแล้วก็พี่ที่ค่ายหลายคนครับ
พี่โจแป๊บหนึ่งพี่ ครับ ขอบคุณครับพี่ อ่า เป็นไงบ้างการเตรียมตัวกี่วันทั้งหมด
ก็ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์ได้ การเก็บตัววันนี้ต้องเจอกับ
เมาคีครับ
เมาคลี ในมวยรอบนี้เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
แล้วก่อนหน้านี้อ่ะ
ก็ไม่เคยครับ
ก็ไม่เคยเลยหนักใจไหมฟอร์มก่อนหน้านี้เห็นเขามาแล้วชนะรวดเลย
ครับ ไม่ครับ
ไม่หนักใจเลย วันนี้แก้ทางไงดีเจอเมาคลี
มี
นี่เป็นนาคีนะครับ
ลูกพี่ ไปแก้ทางให้แล้วครับ
อืมนะในมวยรอบครั้งนี้นี่ทำไมเราถึงได้มาเข้ารอบตัดเชือกล่ะ
ก็คู่ชกที่ชนะ เขาน่าจะถอนครับ
อ่าเขาไม่พร้อม
แล้วเอ้ย ครับแล้วเราได้จับฉลากเข้ามาแทนครับ
ก็เลย โอ้โห นี่มันมากระดวง
มีนาคีนะวันนี้เจอกับเจ้าเมาเมาคลีนะ
นี่จะดวงแชมป์เลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ครับต้องรอดูครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ได้โอกาสแก้ตัวครั้งนี้จะปล่อยโอกาสไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่ปล่อยแน่นอนนะครับผมกับคู่ชกนี่เมาคีนี่เราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ดักติดักต่อยเอาครับ
อืม ดักเตะดักต่อยเอา
ครับ
ตามสไตล์เราเลย
ครับ
นะครับผม อ่าวันนี้น้ำหนัก 122 มาสอบ
มาสอบพอดีเลยครับ
ทำมา ทำมากี่โล
ก็ประมาณสามสามโลครึ่งครับ
อืม ก็ไม่เยอะนะ
ครับ
นาคีนะครับ
อ่ะเราอายุอะไหรครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
จังหวัดอุดรครับ
อุดรเลยปล่อยๆประมาณ
ประมาณห้าสิบเก้าหกสิบครับ
ห้าสิบเก้านะ เราเป็นมวย
นี่เจ้านาคีนะครับ
มวย
ฝีมือ
มือเตะต่อยนะครับ
อ่า ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดนะ โอเค เอาฝากเป็นน้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับฝากพี่พี่น้องชาวอุดรช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอ
เอ้ครับผมครับ
ครับ
เค พักผ่อนได้เรียบร้อย
เมาคีนาคีใครใหญ่กว่ากัน
น่าจะ
พี่สีดูสี
เมาคีใหญ่กว่าสูงกว่าครับ
เขาน่าจะสูงกว่านิดนึง
ครับ
นะครับ โอเคของมากครับ
ครับ
เดี๋ยวได้ดูแหละ วันนี้แหละไม่นานเดี๋ยวรู้ใครใหญ่นะครับ <laughs> แต่ว่าข้อดีก็คือเนี่ยเนี่ยน้องเขาจับฉลากเข้ามานะครับ